สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับการประชุมวิชาการที่ทุกคนรอคอยนะคะ ในการประชุมวิชาการนานาชาติ e-learning หรือที่เรารู้จักกันในนาม ไอ อี ซี นะคะ ในยุคหลังปกติใหม่ มีบริบทหลากหลายประการที่เราพบเจอ เราต้องการช่วยกันค้นหากลยุทธ์ วิธีการในการที่จะพัฒนาการเรียนการสอนและการศึกษานะคะ ในการประชุมวิชาการนานาชาติ ไอ อี ซี สองพันยี่สิบสอง ในธีมของ Social Change and Future of MOOCs ท่านจะได้พบกับวิทยากรทั้งระดับชาติ และนานาชาติที่มากด้วยประสบการณ์ค่ะ เราจะได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกัน รวมถึงการสร้างเครือข่าย รวมพลังกันในการพัฒนาการเรียนการสอน การศึกษาในยุคหลังปกติใหม่กันนะคะ ทุกๆหัวข้อน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เชื่อมั่นเลยค่ะว่าทุกท่านจะสุขใจในการเรียนรู้ และแลกเปลี่ยนประสบการณ์อันทรงคุณค่ากันนะคะ และขอเรียนเชิญทุกท่านเข้าร่วมเซสชั่น รูปแบบความพร้อมและแนวทางในการจัดการศึกษา ด้วยเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ในระยะหลังความปกติใหม่ของมหาวิทยาลัยเครือข่าย เพื่อพัฒนาอุดมศึกษาด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมพบกันนะคะ ในการประชุมวิชาการนานาชาติ ไอ อี ซี สองพันยี่สิบสอง Social Change and Future of MOOCs ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ